ดีเนาะ อยู่บ้านเฮาเนาะ พ่อศักดิ์เนาะ ข้าวนาปลาแล้วก็ได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ อยากกินปลาก็ลงหนองเอาโลด มีสระมีหนอง อยู่กรุงเทพฯ บ่มีแล้วพ่อศักดิ์ ตลาดหนองคันฮ่มอย่างเดียวเนาะค่ะเนาะ ไปตลาดหนองคันเนาะค่ะเนาะ ทำตามหน้าที่ของเราเนาะค่ะเนาะ ถึงเวลาก็มาขึ้นเปิดบ้านเนาะค่ะเนาะ บางคนเพิ่นขยันเพิ่นก็เปิดซุมื้อเนาะค่ะ เพื่อนทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ชาวเจียเอเตอร์ เข้าไปชมคลิปให้เพิ่น เพิ่นก็ได้อีหลี พร้อมเพรียงเฮียงหน้ากันทำเนาะ ก็เป็นก็ดีคือกันเนาะค่ะเพื่อนๆ ถ้าทำได้ก็ดีเนาะค่ะเนาะ ส่วนมากก็สิเนียนคือกันนะแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์อันเครื่องที่สองน่ะยังบ่ทันได้ได้เงินทางอากาศนำเพิ่นอยู่เพื่อนๆ <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องพันธุ์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ นะคะเนาะ คุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะเนาะ ก็มีแต่อันเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะเนาะค่ะเนาะ ให้กันและกันตลอด สตอรี่แม่ลำดวนก็เข้าไปเบิ่งให้เนาะค่ะเนาะ คุณนายก็แฮชแท็กสวัสดีค่ะแม่เตียงต้นเตยค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณนายธรรมศาสตร์มากๆ เลยเนาะค่ะเพื่อนๆ อยากไปด้วยค่ะ ม่วนๆ เด้อค่ะ ว่าซั่น แม่เตียงว่าเนาะค่ะเนาะ แม่นแม่เตียง มีหยังก็บอกกัน ส่งข่าวให้กันฮู้เนาะค่ะเนาะ พี่ๆ น้องๆ ชาวเรียว ชาวเจเตอร์ เราต้องไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ สะสมสลึงให้ครบบาทเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ เอาไปทีละนิดทีละหน่อย ของแม่ลำดวนก็เนาะค่ะเนาะ ได้เงินทางอากาศอีหลี น้องลี่เป็นยังไงบ้างเนาะค่ะเนาะ ไปถึงไสแล้ว ปังๆ หรือยัง ช่วงนี้ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ แม่ลำพองก็สวัสดีค่ะ แม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ ทักทายเอากันเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงกันหรือยังเนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ มีอะไรก็บอกกันเนาะค่ะเนาะ ห้องจ้า จากแม่ลำพองเนาะค่ะเนาะ สวัสดีทุกคนเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ จักสิไปหาคลิปหยังลงดอกแม่ก้อนข่อยก็ได้ กอดจ้าเนาะค่ะเนาะ ได้ปลาบ่น้อ แม่จำเนียนไปตกเบ็ดเนาะค่ะเนาะ เพิ่นว่ามื้อนี้เปิดโหมดมืออาชีพ ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วเนาะค่ะเนาะ รอการรับเชิญเนาะค่ะเนาะ เบต้ากะบ่ขาดเนาะค่ะเนาะ บ่ขาดงานขาดการก็เอาละเนาะพี่น้อง แม่ลำดวนก็ได้ ก็ตามก็สิไคแหน่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว อยู่กรุงเทพฯ ก็หนาวแหน่แต่ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ สายมาก็ร้อนเนาะค่ะเนาะ น้องพันพัน น้องพันก็สวัสดีค่ะ แม่ลำพองเนาะค่ะเนาะ กอดกอดเนาะค่ะพี่น้อง กอดกัน สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องลี่ ปทุม มุงจองกาโคนเนาะค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ พี่ลำดวนผ่านยังจ้า ผ่านแล้วค่ะ น้องลี่ ได้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดหยังก็สมมุ่งมาดปรารถนาเด้อ พ่อศักดิ์ก็ได้เนาะค่ะเนาะ วันนี้เป็นวันพ่อเนาะค่ะ พี่ๆ น้องๆ จ้า เพิ่นก็สิรอการรับเชิญ เพิ่นก็สิเชิญเข้าไป ก็สิได้ผ่านเนาะค่ะเนาะ เพิ่นเฮ็ดระบบใหม่ไปเรื่อยๆ วันที่ 2 มกรา เขียวก้อยร้อยใจเนาะค่ะเนาะ ภาพถ่ายคุณลำพอง สวัสดีเนียน คือกันนะแม่จำเนียนเนาะค่ะเนาะ โทรศัพท์อันเครื่องที่สองน่ะยังบ่ทันได้ได้เงินทางอากาศนำเพิ่นอยู่เพื่อนๆ <laughs> กันขยันคักแท้เพื่อนๆ พอผ่านมาแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็มาไลฟ์สด คุณแม่เตียงเพิ่นก็ขยันเนาะค่ะเนาะ คุณนายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ พี่น้อง เกี่ยวก้อยจับมือกันแน่นๆ แล้วก็ไปนำกันคือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ เห็นผู้ใดผักก็หาเอาแถวนั่นล่ะ แซ่บอีหลี ห่อปลาแดกบองไปนี่สุดยอดเนาะค่ะเนาะ มันเป็นอีหยังที่ลำพอง จากคุณยายสุธา ทักทายคุณพรค่ะ จากแม่ก้อน คุณพ่อศักดิ์ก็สวัสดีคุณพรภาค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณน้องพันธุ์เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ ปังๆ นะคะเนาะ บางเทื่อก็ส่งเมื่อย แม่เตียงบ่มีคลิปเด้ค่ะ มีแต่ถอยลงแม่ลำดวนจ้า ว่าซั่น คือกันแม่จำเนียน สุธาบัวศรีก็น่ารักเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อศักดิ์อุตตมะก็สวัสดีคุณแม่วรรณาเนาะค่ะเนาะ ไปหาหยังก็ได้อันนั้นเนาะแม่จำเนียนเนาะ ตกปลา เห็นเพิ่นตกปลาก็เป็นตามันนำ แม่ลำดวนก็มันตัวพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะ จนบ่อยากเข้าเบิ่งพุ้นละแม่จำเนียนแม่ก้อนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้คลิปเรียวก็ยังเป็นบ่ทันได้หายอยู่ จักสิไปถามผู้รู้ไสเนาะค่ะเนาะ ลงเขียวเนาะ แว่นตานี่ก็ได้ นี่ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าเนาะค่ะเพื่อนๆ หลานสาวเฮ็ดนำเนาะ สวัสดีคุณแม่ก้อน กอดๆ จ้า จากแม่เตียง คุณพรก็สวัสดีครับ คุณยายสุธาเนาะค่ะเนาะ คุณวันนิพาเนาะค่ะเนาะ วันพ่อ อีหยังนั่น ส่งหัวใจ สวัสดีค่ะ คุณแม่แสงจ้า แต่งุ่มนำอันเลี้ยวก็พอแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ กดหัวใจให้ดวงที่ 8 จ้า ขอบคุณค่ะแม่แสงจันทร์ ได้ยินข่าวดีกัน ให้ได้สโยโฮฮิวอีกรอบเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปจั่งซี้เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ ขยันก็ได้คือแม่เตียงเนาะค่ะเนาะ มื้อหนึ่งก็ทำเวียกทำงานไปนำเนาะค่ะเนาะ งานรองเฮามีหยังก็ลงไป ขอบคุณค่ะแม่จำเนียน ขอบไปได้ยินข่าวดีกัน ให้ได้สโยโฮฮิวอีกรอบเนาะค่ะเนาะ ก็สิไปจั่งซี้เรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ ขยันก็ได้คือแม่เตียงเนาะค่ะเนาะ คันยังบ่ทันได้กินข้าวแลงก็กินข้าวแลงได้เนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันแล้วก็บ่เป็นหยัง แม่จำเนียนได้ปลาหลายบ่มื้อนี้ ว่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ มีอะไรก็ลงไปเนาะค่ะเนาะ ขอแต่ว่าบ่ขาดงาน สะสมวันละนิดเพิ่นว่า ขอบคุณค่ะ แม่เตียงก็สวัสดีคุณพ่อศักดิ์กอดๆ ค่ะเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเนาะค่ะ เหมือนกันค่ะคลิปว่าซั่น สวัสดีนะคะ สวัสดีน้องพันธุ์ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ลำดวน ขอบคุณครับแม่ลำดวนเนาะค่ะเนาะ จ้า บ่เป็นหยังค่ะพ่อศักดิ์ ฮักแพงแบ่งปัน บัดยามสอนปลาหักกล้วยก็ม่วนม่วนเนาะแม่เตียงเนาะ แม่ลำดวนก็เคยไปสอน ไปทุ่งปลาหักกล้วยเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ อยู่สงครามสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ นอนหลับฝันดีนะคะ ทุกท่านทุกคน บ๊ายบายจ้า อาบน้ำก่อนจ้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อ บ๊ายบายค่ะ ก็สิไคแหน่เนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้หน้าหนาว อยู่กรุงเทพฯก็หนาวแหน่แต่ช่วงเช้าเนาะค่ะเนาะ สายมาก็ร้อนเนาะค่ะเนาะ จนบ่อยากเข้าเบิ่งพุ้นละแม่จำเนียนแม่ก้อนเนาะค่ะเนาะ บัดนี้คลิปเรียวก็ยังเป็นบ่ทันได้หายอยู่ จักสิไปถามผู้รู้ไสเนาะค่ะเนาะ ลงคลิป คันยังบ่ทันได้กินข้าวแลงก็กินข้าวแลงได้เนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันแล้วก็บ่เป็นหยัง แม่จำเนียนได้ปลาหลายบ่มื้อนี้ว่าซั่น สวัสดีนางขอน้องพันธุ์ มีแนวสิถ่ายแล้วว่าซั่น บ่มีแนวสิถ่ายแล้วว่าซั่น แม่ก็เจริญ สวัสดีจ้า แวะมาให้กำลังใจจ้าว่าซั่น บางแลงก็เข้าหาคุณแม่แป๊บ เพิ่นว่าหาเห็ดก็หมั่นหาเห็ดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าหมั่นแนวใดที่บ่เคยไป สวัสดีค่ะ คุณแม่แสงจันทร์ ทักทายเพื่อนๆ ในห้องไลน์จากคุณแม่สุธาเนาะค่ะเนาะ คุณยายสุธา บัวศรีเด้อค่ะเนาะค่ะเนาะ คุณแม่สุธาเพิ่นทักทายคุณแม่วรรณาเนาะค่ะเนาะ ทักทายบายแขนกันเนาะค่ะเพื่อนๆ เหมือนเดิมค่ะ ปวดหัวนำอันนี้ละแม่ก้อน ยังเลยค่ะ โทรถาม ลูกสันยังบ่ผ่านเลยบอกคุณแม่ เห็นนั่นกดหัวใจให้ดวงที่ 7แล้วจ้า ขอบคุณค่ะแม่วนา สวัสดีแม่วัน ย่างขึ้นท่าสงครามเนาะค่ะเนาะ ห่อข้าวไปกิน เพิ่นเอิ้นว่าไปกินข้าวป่าเนาะแม่จำเนียน แซ่บอีหลี แม้กระทั่งอัน ตัวไปบ้านเพื่อนต่อจ้าคุณลำดวน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะแม่แสงจันทร์ เดินทางปลอดภัย ขอให้ผ่านเร็วๆ เด้อ สุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานเนาะค่ะเพื่อนๆ ยายนก สวัสดีค่ะ ส่งกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อค่ะเด้อ แต่งุ่มนำอันเลี้ยวก็พอแฮงแล้วเนาะค่ะเนาะ กดหัวใจให้ดวงที่ 8 จ้า ขอบคุณค่ะแม่แสงจันทร์ สงครามคือกันเนาะค่ะเนาะ จั่งซี้ล่ะพ้อกันน้องพันธุ์ คุยเรื่องหาอยากหากินเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคน คันยังบ่ทันได้กินข้าวแลงก็กินข้าวแลงได้เนาะค่ะเนาะ มาทักทายกันแล้วก็บ่เป็นหยัง แม่จำเนียน